มดแดร็กคูล่าหรือว่ามดปากเลื่อยนะครับ
ฉายานี้ได้มายังไงครับ
ดูดเลือดของตะขาบเป็นหลักครับ
บ้านเรามีไหมครับ
มีครับอยู่ที่ในป่าดงดิบทางภาคใต้ มดปุยฝ้ายขาตันแดงมีขนาดใหญ่อันดับที่สามของโลกอะไรก็แล้วแต่ที่ไปรบกวนของมันนะครับมันก็จะพ่นปุยฝ้ายออกมาจากก้น
พลางตาหรือมีพิษ
ใช่ครับมีพิษ
เราแยกไม่ออกว่ามดมันต่างกันยังไงเราก็เลยท้าทายครูโอมว่าหามดให้ได้แตกต่างกันห้าชนิด กับบางคนจะปวดแสบปวดร้อน
ใช่ครับ
พี่หอยไม่เชื่อ
อ๋อโธ่ ผมเชื่ออยู่แล้ว
อาจารย์ครับเข้าสู่โจทย์ที่เราจะท้าทายอาจารย์นะครับเดี๋ยวเราใช้อาจารย์ยื่นนิ้วออกมาแล้วทีมงานจะนำมดมากัด
ครับ ครับผม
นี่ไง
อาจารย์ต้องทายว่ามดที่กัดคือมดพันธุ์อะไร
ต้องมีคนแบบนี้เหมือนกัน
คุณคุณซุปฮะ อย่าว่าแต่คุณคิดเลยคนนี้ก็คิดนะว่าจะใช้แบบนั้นนะเขาพูดมาก่อนเลยว่าปล่อยมดกัดอาจารย์นะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
ผมเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ครับ
ผมมองไปในตาอาจารย์นะเป็นแววตาที่สับสนและผิดหวัง
อ่าอ่า โอ้
กับกับโจทย์รายการผมล้อเล่นครับทีมงานครับโจทย์มาเลยครับ
เออครับผม
รวมครับ
ครับผม
ในมือกรรมการเนี่ยมีมดหลากหลายชนิดมาก
ครับผม
ทีมงานเจาะรูกลมๆไว้รูหนึ่ง
ครับ
ในตำแหน่งที่เราคิดว่ายาก
ครับผม
แล้วเมื่อกรรมการเปิดรูเนี่ยครูต้องทายได้ว่ารูที่เห็นเล็กๆเนี่ย
ครับ
คือมดอะไร
ครับผม
คือโดยธรรมชาติเนี่ยเราเจาะรูไว้แล้วแต่จะมีกรรมการบางคนก็ไม่พอใจก็จะเปลี่ยนรูก็แล้วแต่เขาเลย
ใช่ครับ ครับ
โอ้
ผมดักทางพี่ไว้ก่อน พร้อมนะครับ
ครับผมครับผม
เริ่มจากโตครับ ผมจะท้าทายสายตาอาจารย์ด้วยนะเนี่ย อาจารย์ไกลไปไหม
ไกล
ไกลไปนะอาจารย์ครับเดี๋ยวผมหยิบมาดูใกล้ๆให้ครับ
ได้ครับ
อาจารย์ครับนี่มันมดตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับเนี่ยผมดูอยู่เนี่ยอาจารย์ไม่เห็นเหรอครับ มดมดตัวเบ้อเริ่มเลย
ที่ที่โตใหญ่แต่ระยะนี้ไกลมาก อาจารย์ครับ
อ่า
ประมาณนี้ครับอ่าเขาอ้าเลยครับ
ครับผม
อ่ะรู้
เปิดนิดเดียวเขาอ้าเลยครับ
อ้าเลยเหรอคะ
รู้เลยอะ
เขาอ้าเลยครับ
ครับ
อาจารย์ครับนี่คือมดอะไรครับ
อ่ามดไอชื่นดำครับ
มดไอ้ชื่นดำมันคือมดอะไรครับ
มดชื่นดำคือเป็นมดที่นิสัยของมันนะครับอยู่ที่พื้นดินแล้วก็เป็นมดที่อยู่พบได้ตาม ผืนป่าทั่วไปหรือว่าพื้นบ้านทั่วไปครับ
บ้านเรามี
มีครับ
มีในทุกภาคไหมครับ
มีทุกภาคครับ
มดไอ้ชื่นดำ
จุดเด่นเขาคืออะไรคะทำไมถึงจำได้เลยอะ
อ่า มันจะเป็นรอยนิ้วมือครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเนี่ย
เออจริงด้วยมันเหมือนนิ้วนิ้วคนจริงๆเนาะ
ลายนิ้ว
อืม
เออลายนิ้วมือ
เนาะ
ใช่ครับ
โตครับมดไอ้ชื่นดำ ถูกต้องครับ
ครับผม
เอาแล้วเอาแล้วขอดูมั่งค่ะ
โจทย์ต่อไปของครูนะครับ
ครับผม
นั่นก็คือ ภาพนี้ค่ะ ผมเข้ามาดูใกล้ๆไหมคะ
ไกลไปไหมฮะ
ไกลไปครับ
ไกลไปผมพาไปใกล้ๆครับ ผมไม่ให้ใกล้มากเลยครับผมอยากให้ยาก
อ่า
เข้าไปอีก จนกว่าเขาจะเอออะ
ดำๆแล้ว
เข้าไปอีกฮะ
เป็น
อีกนิดนะ
เห็นอะไรครับ ครูเห็นอะไรครับ
ไม่เห็นอะไร
ตัวนี้เห็นดำๆที่ก้น
คิดถึงมดอะไรอยู่ตอนนี้ครับ
ตอนนี้นึกถึงสองตัวครับ
คืออะไรครับ
อ่ามดตะลานพม่า กับมดปุยฝ้าย ขาตาลแดงครับ
แล้วคิดว่าน่าจะเป็นมดอะไรครับ
มดตะลานพม่าครับ
อะไรถึงคิดว่าเป็นมดตะลานพม่าครับ
อ่า เป็นร่องครับเป็นร่องร่องสีทองทอง
เป็นร่องที่อวัยวะใดครับ
อ่าที่ก้นครับ ที่ก้นครับ
ใช่ไหมครับครู
ใช่ไหมล่ะคะ ถูกต้องค่ะ
มดตะลานป่าพม่าครับ
ครับผม
โอ้ อ๋อนี่มันทองทองดำดำสลับกัน
เป็นชื่อที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิตเลย
เออ
พี่หอยเปิดเลยครับ
นี่ฮะ
เห็นไหมครับครู
มองไม่เห็นครับ
อ่าผมช่วยอ่าพี่หอยช่วยฮะ
ไม่เห็นใช่ไหมฮะ ผมช่วยดีกว่า
เดี๋ยวไปให้ดูใกล้ๆครับ
ครับผม
ยังนะฮะ
โอเคครับ
ยังอีกเหรอฮะ
ได้ครับ
เขาเห็นแล้ว
ได้แล้วครับได้แล้ว
ได้ไหมฮะ
ได้แล้ว
ได้นะโอเคนะ
ครับผม
อืม
ได้สักพักแล้วพี่
ได้สักพักแล้วเหรอ
เห็นอะไรตรงนั้นครับ
อ่าเห็นเป็นรอยร่างแหก็เป็นขนขึ้นนะครับ อันนี้
รอยร่างแห
ครับผม
อยู่ตรงไหนของมดครับ
รอยร่างแหก็คืออยู่ที่ผิวหนังของมดเลยครับ
ผิวหนังทั้งตัวเหรอครับเขาจะเป็นแบบนี้เหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือมดอะไรครับ
อ่าเป็นมด ตาน้อยครับ มดตาน้อยครูตู่ครับ
มดตาน้อยครูตู่
ครับผม
ผมสงสัยครับยังไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่นะทำไมมีคำว่าครูตู่ด้วยครับใช่เป็นผู้ค้นพบไหมครับ
ครับผม อ่า ใช่ครับเป็นผู้ค้นพบคนแรกครับ
อ๋อประมาณสักกี่ปีแล้วครับ
อืม
อ่าประมาณสัก สี่ปีห้าปีที่ผ่านมาครับ
โอ้นี่คือมดที่เพิ่งค้นพบเมื่อสี่ห้าปีถ้าใช่นะครับคือมด
ครับผม ตาน้อยครูตู่หรือว่ามดทองคลอดครับ
ตะนอย มดตาน้อยครูตู่หรือว่ามด
ครับผม ทองคลอดครับ
ใช่ครับ
เฉลยครับ
ครับ
ถูกต้องครับ
มดตาน้อยครูตู่ครับ
ครับผม ครับผม
ครับ
วิลักษณะน่าสนใจมากอ่ะผมเชื่อว่าไม่มีใครเคยเห็นนะครับ
ไม่เคยเมื่อกี้ผมเปิดดูแล้วยังไม่เคยเลย
อุ้ยไม่เคยเห็น
น่าสนใจมาก
มันเหมือนมะขามอ่ะ
เอาอย่างนี้นะถ้าผมเจอแว็บแรกผมไม่คิดว่านี่คือมด
ตาน้อย
ครูครับผมไม่คิดว่านี่คือมด
ครับ
คนเจอคือตาน้อยหรือครูตู่คะ
มดตาน้อยก็คือเป็นชื่อของสกุลมันครับแล้วก็ครูตู่เป็น
อ๋อ
อ๋อแต่ให้ให้ชื่อเป็นเกียรติกับ
ผู้ค้นพบ
ตาน้อย
ผู้ค้นพบเอาละครับลุ้นกันต่อครับโตครับเชิญครับ น่าจะไกลนะครูนะ ผมเข้าใจว่า มันเห็นบางส่วนของมดตัวนี้ครับ
อ่า
ครูลองดูนะ
ตอนนี้
ดีขึ้นไหม
ครับ อ๋อโอเคครับ
ส่วนที่เห็นคืออะไรครับ
อ่าเป็นหัวของมดงานชนิดหนึ่งครับ
นี่คือส่วนหัว
หัวของมดงานครับ
เป็นมดงานด้วยเหรอครับ
ครับผม
มีชื่อในใจกี่ชื่อครับ
อ่ามีที่ใจมีอยู่สองชื่อครับหนึ่งก็คือเป็นมดง่ามทุ่งกับมดคันครับแต่เห็นส่วนขามันคิดว่าจะมีเป็นส่วนขาของมดทหารอยู่คิดว่าน่าจะเป็นมดง่ามทุ่งมากกว่าครับ
มีมดอะไรบ้างครับ ตอบว่ามดง่ามทุ่งนะครับ
ครับผม
คำตอบคือ มดง่ามทุ่งครับ เฮ้ยตัวนี้ผมอาจจะเคยเห็นนะ
ทำไมเขารู้หมดเลยอ่ะ
แล้วแล้วผมก็เรียกรวมๆว่ามดตะนอย
มดตะนอย
มันคือมด
ตูดตูดดำๆเป็นมดตะนอยหมด
เนี่ยผมเจอผมก็เรียกมดตะนอยหมดเลยอ๋อนี่คือมดง่ามทุ่งนะครับ
นะครับ
ครับผม
เขาอยู่ที่ไหนครับ
อ่าพบได้ทั่วไปทั่วประเทศไทยเลยครับอยู่
อ๋อ
กรุงเทพมีไหมครับ
บนแบบ มีครับ
แต่เราไม่เคยเจอ
เราไม่เคยเราอาจจะเคยเจอครับแต่เราไม่รู้
เราไม่รู้เราเรียกว่ามด
เราไม่รู้
มดตะนอย
ครูครับเชิญครับ
ตัวนี้บอกเลยนะคะว่า ผิดไม่ได้นะคะ
ไม่น่าจะเห็น ไม่อยากให้ใกล้มากครับกลัวง่ายไป
ครับ เอาโอเคครับ
ครูคิดว่าคือมดอะไรครับ
อ่ามดตะนอยอกแดงครับ
มดตะนอยอกแดงอะไรคือจุดสังเกตครับ
อ่าเป็นปล้องเอวครับหนักปล้องเอวจะเป็นกลมๆ ครับผมเป็นหนักเด่นของชิ้นนี้
ครูเงาะครับใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
มดตะนอยอกแดงครับ เมื่อกี้
อุตส่าห์วงเอาตรงจุดที่เป็น
เมื่อกี้เขาไม่ได้วงตรงสีแดงๆนะครับ
เออ
ครับ
แล้วทำไมครูจับได้ครับ
อ่า ปล้องเอวมันจะเป็นปล้องเอวที่หนักกลมเป็นพิเศษครับ
อ๋อ
ครับผมเป็นหน้าเด่นของอ่ามดสายพันธุ์นี้ครับ
สุดท้ายผมรู้เลยว่ายากสุดวันนี้พี่หมายครับ
ครับ
เชิญครับ
มดเขี้ยวงูครับ
ไหนดูสิ โอ้โห
เดี๋ยวนะ
เราเนี่ย
อุตส่าห์อุตส่าห์วาดเพิ่ม
เดี๋ยวนะนี่นี่อยู่ตรงนี้แล้วตอบเลยท่านผู้ชมครับดูจิตใจของผู้ชายคนนี้สิครับ คือรายการเนี่ยเจาะรูให้แล้วอ่ะเขาไม่พอใจเขารู้สึกว่าที่เราเจาะไม่เพียงพอเขาวาดเพิ่ม
วาดเพิ่ม
วาดเพิ่ม
วาดเพิ่มดิ
วาดเพิ่มแล้วครูเขาตอบแล้วอ่ะ
เขาตอบว่า
มดเขี้ยวงูครับ
มดเคียวงงถูกต้องครับ นี่วาดเพิ่มนะ
โห
ผมวาดเพิ่มนะ
แสดงว่าเขี้ยวอันนี้เขี้ยวมันชัดมาก
อันนี้มัน
ใช่ครับเขี้ยว
อ๋อ
อัน
ชัดมาก
มันเป็นอย่าง
นี้มันชัด
นะ
ใช่
นี้
มาก
ครับ
อ่า
อันนี้
ที่บ้านเรามีไหมครับ
บ้านเราไม่มีมีอ่ามีที่ภาคเหนือครับ
อ๋
อ๋อ
ใช่ครับ
อ
เป็นมด
แล้วลักษณะเขาดุไหมครับ
ดุมากครับ
ดุเขาเขากัดคนด้วยไหมครับ
ดุครับผม ต่อยครับ
อ๋อต่อยเหรอครับ
ต่อยครับเป็นมดที่เป็นขนาดอ่าใหญ่ที่สามของประเทศไทยครับ
โอ
อ๋อ
ใช่
้
แล้วอะไรใหญ่สุดคะ
อ่ามดไม้ยักษ์ปักใต้ครับ
อ๋อ
ครับผมมีขนาดตัวเกือบสามเซน
โอ้
โอ้ หนึ่งสอง
สามเซนเหรอครับ
ใช่ครับ
สาม
สามเซนนี่คือนิ้วนิดๆนะครับ
โอ้ เรานึกว่าแมลง
คือคือ สองจุดห้า เซนนี่คือหนึ่งนิ้ว
อ่า
ใช่ครับ
นี่คือเกินหนึ่งนิ้วนะครับโอ้ใหญ่มากครับ
เกินหนึ่งนิ้วครับ ครับผม
และโจทย์ทายมดครูโอมถูกทุกข้อครับ
ครับผมมากครับ
เชิญตรงนี้เลยครับ ท่านผู้การครับคือทีมงานเราใช้ชีวิตในกรุงเทพเราก็บอกเราแยกไม่ออกว่ามดมันต่างกันยังไงแต่ครูโอมบอกพวกเราว่า รอบๆตัวเราเนี่ย มีมดจำนวนมากนานาชนิดเลย
ใช่ครับ
เราก็เลยท้าทายครูโอมว่าให้เดินไปหลังบ้าน แล้วก็ใช้เวลาที่จำกัดนะครับในพื้นที่ที่ไม่ไม่ใหญ่โตมากหามดให้ได้แตกต่างกันห้าชนิด
อืม
เดี๋ยวครูโอมพาไปที่บ้านครูนะ
ได้ครับ
ที่ตรังนะครับ
ได้ครับ
ทีมงานครับมาเลยครับ
โอ
โอ้้โหนี่อยู่หลังบ้านเรา
ย
หลังบ้านครับ
วันนี้ผมได้รับภารกิจมาจากทีมงานนะครับให้ไปตามหามดเราจะไปดูกันว่าจะเจอครบทุกชนิดหรือเปล่าครับ ที่เขี่ยนะครับเป็นไม้เขี่ย ขวดแก้วสำหรับใส่มดกระโดดเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมต้องใช้ขวดแก้วใส่มดกระโดดกันนะครับกระปุกสำหรับใส่มด นะครับเป็นพวกกระปุกมีฝาปิดเป็นมดที่ชนิดที่มันปีนไม่ได้เราต้องใช้ในที่กว้างๆนี้
เราเห็นมีไฟฉายด้วยกลางวันนี้ต้องใช้ไฟด้วย
อ่าต้องใช้ไฟส่องครับเพราะว่าบางทีมันจะเป็นมดที่มันพรางตาพรางตาเราแต่ตาเรากับดินจะมี อ่ากลมกลืนครับเราต้องใช้ไฟส่องเพื่อที่จะกระตุ้นให้มันตื่นตัวเราจะได้เห็นง่ายๆครับ
มดที่เราตั้งใจให้หามีห้าชนิดครับ ไปแล้วครับ ครูเวลาไปเนี่ยครูหาตามแหล่งที่เขามักจะอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มดชนิดแรกที่เราจะไปหาคือมดอะไรนะครับ
อ่ามดปากเลื่อยครับหรือว่ามดแดร็กคูล่าครับ
เริ่มต้นครูจะไปหามดแดร็กคูล่าเลยเหรอ
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าครูรู้ว่าหลังบ้านครูมี
มีครับ
มดปากเลื่อยที่ว่าที่กินเลือดตะขาบนะ
อ่าครับผมครับผม
มันหาง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับ
อ่า มันไม่เชิงหาง่ายครับ แต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่าจะหาจริงๆก็หาได้เลยครับ
ก็คือว่าเรารู้ว่ามีแน่ๆ
ใช่ครับ
เออครูเคยเจอรังเขาแบบเยอะสุดเนี่ยมีกี่ตัวครับ
ประมาณเกือบสองร้อยตัวครับไม่นานใช่ครับ
โอ้ยตัวที่กินตะขาบนี่สองร้อยตัวรวมกันนะเอาลองดูครับมดแดร็กคูล่าครับ
ใช่ครับ
อ่าบริเวณที่ชื้นๆแบบนี้ครับมันจะชอบอยู่มากเลยพวกนี้ <coughs> มดปากเลื่อย
คือใช้ไม้เขี่ยก่อนนะครับ
ใช่ไม้เขี่ยครับ
คิดว่าจะเจออะไรพี่
อ่านี่ครับอ่าตอนนี้ครับเราเจอมด อีกชนิดหนึ่งครับคาดว่าน่าจะเป็นมดปากเลื่อยหรือว่าแดร็กคูล่า
อืม
อ่านะครับสติ๊ก
เจอเลยเหรอ
อ่ามาคอมมานี่นะครับ
อธิบาย
อ่านี่ครับมันอยู่ใต้โพรงไม้นี่เต็มเลย
โอ้โห
นิสัยของมันก็คือจะล่าตะขาบตัวยาว มันจะดูดเลือดนะครับเลยเป็นที่มาชื่อของมดแดร็กคูล่า
โอ้โฮ
เนี่ยครับ เป็นมดดูดเลือดตะขาบครับ มดแดร็กคูล่าครับ เวลาครูจับครูใช้อะไรจับเขาครับ
ใช้ ใช้ช้อนครับ
อ๋อช้อนตักเขาขึ้นมาเนาะ
ช้อน
โอ้โห
ได้แล้วครับหนึ่งตัวครับมดปากเลื่อยหรือว่ามดแดร็กคูล่าครับ ไปกันต่อครับตัวที่สอง
นี่คืออย่างนี้
นี่เดินจากบ้านมากี่นาทีครับครู
อ่าประมาณสักห้านาทีได้ครับ
ห้านาทีนะครับ
นี่นี่เร็วอย่างเร็ว
เจออะไรครับพี่โอม
อ่าอันนี้ครับก็คือเราเจอมดงานครับว่าเป็นมดงานของมดกระโดดนะครับมดกระโดดหรืออ่าคอโดนโดมากัสนะครับ ทีนี้ทำรังที่ใบไม้ครับเวลาเราไปรบกวนมันมันก็จะกระโดดถอยหลัง
อ๋อนี่ครับมดมดอุ้ยกระโดดครับ
อ๋อนี่ไงกระโดดถอยหลัง
เนี่ยกระโดดละกระโดดละ มดกระโดดครับ ครบแล้วสองชนิดครับ
ครับผม
ครับ
ชนิดต่อไปชนิดที่สามครับ
อ่า ครับวันนี้ผมมาเจอชนิดหนึ่งที่อยู่ในภารกิจนะครับก็คือมดอ่า ฟันเลื่อยสีนะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษว่าเปโสโปเตลานะครับอ่าเป็นกลุ่มมดที่มีเฉพาะในภาคใต้อย่างเดียวนะครับเป็นมดหนึ่งที่หายากรังเขาจะอยู่ในไม้ผุครับ
ความน่าสนใจของมดชนิดนี้คืออะไรครับ
อ่าในเรื่องของสีสันที่จะมีสีเงินอ่าสีเป็นสีตะกั่วสีบรอนซ์ครับ
ไอ้ตัวนั้นชื่อมดอะไรนะ
อ่าฟันเลื่อยครับ
ฟันเลื่อยนี่ปากเลื่อยนะครับ
อ่าอันนี้ชื่อฟันเลื่อยนู้ปากเลื่อยครับอันนี้ฟันเลื่อยสีอิฐ
โอ้ นี่คือมดฟันเลื่อยสีอิฐนะครับ
ใช่ครับ
ผมรับรองแล้วว่าผมเรียกทั้งหมดคือมดตะนอย
เออ
คือที่ผ่านมาคือจัดกลุ่มเป็นมดตะนอยหมดเลย
เจออะไรครับพี่โอ
อ่าโอเคตรงนี้ครับเราน่าคาดว่าน่าจะเจอมดอีกชนิดนึงครับเป็นมด ฟองน้ำนะครับหรือชื่อวิทยาศาสตร์ว่าสตูเมกานิสนะครับเป็นมดที่มีขนาดเล็กมากที่สุดรองอันดับที่สองของโลกเลยก็ว่าได้ครับ นิสัยของพวกมันอยู่ที่ใต้รากของต้นไม้ที่มีรากต้นไม้โผล่มาที่จอมปลวกมันจะทำรังอยู่ใกล้กับรังปลวกส่วนใหญ่ครับ
อยู่ไหนครับ
ยังไม่เห็นนะครับ โอ้
อื
นี่แว่นขยายกี่เท่าครับ
ม
อ่าแว่นขยายตอนนี้ประมาณ สองร้อย เอ็กซ์ ครับสองร้อยคูณ
อุ้ย
แล้วเรา
ขยายสองร้อยเท่า
ครับผม
จะเห็นได้ยังไงเนี่ย
โอ้โหมดฟองน้ำครับ
เราเรียกมดแดง
ผมเข้าใจว่ามดลักษณะนี้เขาลอยน้ำได้เหรอครับถึงชื่อมดฟองน้ำ
อ่า ที่มาที่ไปของเขาคือพบที่แองเกอร่าครับเป็นน้ำตกแองเกอร่าตรงกลางจะเป็นพวกของสาหร่าย ก็ไปเจอมันลอยอยู่ที่ตรงกลางตรงนั้นก็เลยเป็นที่มาว่ามดฟองน้
อืม
นี่คือความสามารถพิเศษของเขาเขาทำอย่างนั้นเพื่ออะไรครับ
ำใช่ครับ อ่าเพื่อที่จะยกอ่าถิ่นฐานย้ายถิ่นฐานเวลาเกิดน้ำท่วมแบบนี้ครับเขาก็จะลอยเป็นแพเพื่อจะไปหาที่อยู่ใหม่
ไปอยู่ร่วมกัน
ใช่ครับใช่
อืม
โอ้สามัคคีมากนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
ลอยน้ำ
เจอไปแล้วสี่ชนิดนะครับ ชนิดที่ห้าจะเจอมดอะไรครับ
ถ้าฝนตกนี่มันจะหาง่ายเพราะว่ามดมันจะหนีน้ำมาอยู่บนผิวดินเยอะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้รู้สึกว่า แวบๆเมื่อกี้อย่างเร็วใช่ไหม
ครูมีความสุขมากเลยผมรู้เลยครูมีความสุขมาก
อ่าใช่เลยนี่พ่นฟองด้วย ไอ้นี้นะครับก็คือมดปุยฝ้ายชื่อ อ่าวิทยาศาสตร์ก็คือ ซูโดนีโอเปนาล่านะครับ เป็นมดปุยฝ้ายที่มีลักษณะพิเศษก็คือพวกมันอ่ะอ่าเป็นมดที่มีพิษ สามารถใช้เหล็กในต่อยได้ครับตัวเหมือนต่อเลยเพราะฉะนั้นทำไมถึงปุยฝ้ายถ้าเกิดว่าเราไปเขี่ยมันมันก็จะพ่นฟองออกมา
อืม
อ่า
โอ้นี่เจอง่ายๆแบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
นั่นนะอ่านี่ครับจะพ่นฟองมาเต็มเลย นี่ก็คือสาเหตุที่มาของปุยฝ้าย
มดปุยฝ้ายครบทั้งห้าชนิดครับ
ครับผม
โอ้โห ท่านผู้งานครับเข้าสู่เรื่องราวสุดท้ายครับ เราขอให้ครูโอมเนี่ยช่วยสร้างรังมดขึ้นมา คือโดยธรรมชาติเนี่ยมดเขาอาศัยอยู่ในป่าหรือตามกิ่งไม้ต้นไม้ต่างๆเราจะไม่รู้เลยว่ารังเขาเป็นยังไงเราก็เลยท้าทายครูว่าให้ครูจำลองรังมดขึ้นมาแล้วมดสามารถอาศัยอยู่จริงได้
ครับผม
ผมเข้าใจว่าตรงนี้สำหรับครูก็ไม่น่าจะยากเกินไป
ครับผม
มันใช้เวลานานไหมครับกว่าจะทำให้เกิดรังที่สมบูรณ์ได้
อ่าใช้เวลาประมาณสักสองถึงสามวันน่าจะได้ครับ
สองถึงสามวัน
ใช่ครับ
ถือเป็นรังที่สมบูรณ์ไหมครับเห็นเส้นทางเดินทางครับ
ไม่สมบูรณ์ครับ
แล้วขั้นตอนต้องเริ่มจากอะไรครับ
อ่าขั้นตอนคือต้องเริ่มจากการที่เราจะต้องจับมดมาใส่ในหลอดทดลองก่อนใช่ไหมครับทีนี้เราก็ต้อง อ่ากระตุ้นให้มัน สร้างรังให้เร็วที่สุดก็คือเอาไปใส่ในรังดิน
อืม
อ่าเจาะโดยทางข้างๆครับเพื่อที่จะให้มันขนดินเพื่อจะสร้างสร้างดินให้เร็วที่สุด
ผมว่าเดี๋ยวให้ครูอธิบายประกอบภาพดีกว่า
ได้ครับ
ทีมงานครับมาครับ โอ้นี่คือรังเขาเหรอครับ
ไม่ใช่บ้านฮะ
ขอบคุณที่มากครับ
เฉียบขาด
นี่ที่บ้านครูครับ
ใช้อะไรสร้างครับใช้ดินแบบจริงจริงๆเลยเหรอครับ
ใช้ดินเลยครับ
เราสร้างรังในบ้านใช่ไหมครับแล้วก็จะใช้พวกอุปกรณ์ภาชนะต่างๆประกอบขึ้นนะครับ นี่คือตัวมดเนาะนี่นางพญา
นี่นางพญา
นางพญา ดินก็เลือกลักษณะดินที่เขาชอบด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
เอ่อมดชนิดที่ครูจะสร้างรังให้คือมดอะไรครับ
อ่าเป็นมดคันครับกับมดง่ามครับ
อยู่ด้วยกันเหรอ
อ่าใช่ครับ
นี่คือต่อท่อที่ว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไอ้แก้วเล็กๆซ้ายมือเมื่อสักครู่เนี่ยคือเริ่มต้นที่มดไปอยู่ตรงนั้นก่อนเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่เจียนะครับ
อันนี้เจีย
ใครสอนครูทำอะคะ
อ่าอันนี้ก็ ดูแล้วก็วิ ดูเองครับ
ศึกษาเอง
ใช่ใช่ครับศึกษาเองครับ
นี่เจียให้ลดความคมก่อนนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็เจาะ ต่อเส้นทางเดินนะครับ แล้วก็ต่อท่อครับ ทิชชู่นะทิชชู่ชุ่ม
ทิชชู่ครับ
ให้มดมันเดินเข้าไปให้
จุ่มน้ำเพื่ออะไรครับครู
อ่าทิชชู่เพื่อที่จะอ่าเรียกกระตุ้นให้มดมันมามาสร้างรัง
ให้มันชื้นหน่อยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับให้มันชื้นหน่อยครับ
โอ้เขาชอบความชื้น
อ๋อ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็โกยดินใส่ครับ
อ่า
หลังจากนั้นคือคือรอเวลาเหรอครับ
อ๋อแล้วปล่อยมดเดินเข้าไป
รอเวลาครับ
ในในไอ้ไอ้ภาชนะเล็กเนี่ยครับครูมีมดอะไรอยู่บ้างครับตอนนี้
อ่าเพราะฉะนั้นก็มีมดโล่นะครับ อ่าชื่อมดโล่
อ่า
มดงาน
ใช่ครับเป็นมด
มดนางพญา
แล้วเรา
ใช่ครับอยู่ในนั้นหมดเลยครับ
อยู่ในนั้นหมดเลยนะครับ
เราเราจะเห็นนี่อ๋อเนี่ยเดินมาแล้ว
แอบมองแอบมอง
โอ้ทั้งหมด คือการออกแบบครับแต่จะเกิดขึ้นได้ต้องเป็นธรรมชาติของมด
ใช่ครับ
เนี่ยครับเขาก็เดินทางจาก ภาชนะที่เราเตรียมไว้ครับ เราพยายามจะลุ้นให้เขาเดินทางไปบ้านใหม่นะครับ ต้องมีหนึ่งตัวนำไปก่อนไหมครู
ใช่ครับต้องมีหนึ่งตัวนำไปก่อนเสมอ
คือเขาต้องนำไปแล้วบอกว่าตรงนั้นน่ะดี
ใช่ครับ
อ่า
ตัวที่นำไปนี่เป็นงานหรือว่าทหารคะ
เป็นมดงานครับ
มดงาน
มดงาน
เคยไปแล้วแบบไม่กลับมาแม้แบบไปคนเดียวแล้วก็ไม่มาเรียก
มีไป
ไม่
พวก
ไม่มีครับ
ไปสำรวจก่อน
ไม่มีเนาะ
ใช่ครับ
นี่คือธรรมชาติของมดคือเขาเขา
แบบเห็นแก่ตัว
ใช่ครับ
รักกันเขารักกัน
อ๋ออ๋อ
เนี่ยครับคุยกันละคุยกันละ
เธอเธอเราไปเจอที่ใหม่ ไปเรียกพวกมา
คือตรงที่เราสร้างให้มันเป็น สถานที่ที่มันเหมาะสมกว่าถูกไหมครับเขาก็เลยรู้สึกว่าตรงนั้นดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อืมกลับใจกลับซะแล้ว
ไปเรียกมาเพิ่ม
ไปเรื่อยๆเลยครับ
คุยกันระหว่างทาง
หาที่ใหม่เถอะเว้ยเฮ้ย
ครูครับพอเขาเดินทางไปแล้วเนี่ยเขาจะสร้างห้องอะไรบ้างครับ
อ่าหนึ่งอันดับแรกเลยคือต้องสร้างห้องนางพญาเพื่อที่จะให้นางพญาปลอดภัยมากที่สุดก่อนเลยอันดับแรกเลยครับ
อ่า นี่ใช่ไหมครับที่เราเห็นอยู่
ใช่ครับ
คือพยายามสร้างห้อง เส้นๆเนี่ยนะครับมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เห็นรูไหมครับเห็นรูไหมครับอ่ามา
อ๋
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วครับ
อ
เนี่ย
เนี่ยครับสร้างห้องแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อมดงานไปก่อน
อ่า นั่นหมายความว่าเขาสร้างห้องนางพญาสร้างห้องตัวอ่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ห้องมดงานห้องเก็บอาหารไปเรื่อยๆเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ
โอ้โห
อืม โอ้โห
นี่เรา fast speed นะครับ
แล้วพอสร้างห้องนางพญาเสร็จเขามีคิดทำพวกห้อง home theater ไหมฮะ
<laughs>
เอ่อเป็นห้องส่วนกลางใช่ไหมครับ
ใช่ห้องส่วนกลาง
ห้อง home theater
เขาใช้เวลานานไหมคะกว่าจะสร้างเสร็จรังเขา
อ่าประมาณสามวันครับ สามวัน
เฮ้ยช่างรับเหมาดีว่ะ
ขยัน
<laughs>
เอ่อรังเนี่ยครับ ต้องใช้มดกี่ตัวในการสร้างขึ้นครับ
ตอนนี้รังนี้ใช้ประมาณอยู่ที่ตกประมาณสองร้อยถึงสามร้อยตัวครับ
สองถึงสามร้อยตัว
ครับผม
แล้วเราก็จะเห็นรังที่เสร็จสมบูรณ์มีระบบโยงใยกันมีทั้งห้องนางพญาห้อง
ใช่ครับ ครับผม
นางพญาอยู่กับตัวอ่อน
ใช่ครับใช่ครับ
มีห้องเก็บอาหาร
ห้องเก็บอาหารห้องห้องเป็นงาน
ห้องมดงาน แล้วมีห้องอะไรครับ
อ่าก็มีห้องสำหรับการชำแหละเนื้ออะไรประมาณนี้ครับ
โอ้
ใช่ครับ
โอ้โห
ห้องเตรียมอาหาร
ห้องเตรียมอาหารครับ
เช่นสมมติว่าได้ตะขาบมาเขาก็มาเตรียมตรงนี้ก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพื่อจะไปป้อน
ใช่
เฮ้ยเจ๋ง
ตัวอ่อน
ใช่ครับ
ว่ะ
โอ้โหเป็นระบบมากเลย
ทำเป็นสัตว์เป็นส่วนเนาะ
เป็นเป็นระบบที่ลงตัวมากแล้วถ้า
ใช่ครับ ใช่ครับเพื่อที่เขาจะไม่เอาอ่าพวกตะขาบไปไว้ในห้องแบบนั้นเลยเพราะว่าอาจเกิดพวกเป็นเชื้อปรสิตอะไรเนี้ยทำให้รังมันใช่ครับ
โอ นี่คือวิวัฒนาการที่เขาถ่ายทอดกันเนอะเขารู้
ใช่ ใช่ครับ
คือ
ด้วยตัวเขาเลยเนาะ
ในหมู่มดทุกพันธุ์ก็จะสร้างรังแบบเดียวกัน
ใช่ครับ แบบนี้ใช่ครับแบบเดียวหมดเลยครับ
อ๋อ
และนี่ก็คือระบบนิเวศของมดซึ่งมีมาเป็นร้อยร้อยพันพันปีแต่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแต่วันนี้นำให้ชมโดยครูโอมขอบคุณมากครับ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ
อย่างที่กลางเวทีเลยครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้เห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ได้เห็นประเทศได้เห็นอาณาจักรของมดครูโอมซึ่งรักและหลงใหลในสิ่งนี้เนี่ยนำโลกของมดมาเราได้ชมกันทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอบคุณครูโอมมากเลยนะคะ
ครับ
ไม่เคยเห็นจริงๆค่ะมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับพวกเรามากๆเลยแล้วเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากเขานะคะ
ครับผม ครับผม
ว่าถ้าทุกอย่างมันเป็นระบบมันเป็นระเบียบแล้วก็ความร่วมมือเนี่ย
ครับ
มันก็สามารถสร้างอะไรก็ได้
ใช่ครับ
ของจะใหญ่แค่ไหนขอให้มันร่วมมือกันนะมันก็กลับมาคิดถึงพวกเราที่เป็นมนุษย์ที่เรียกตัวเองว่าเป็นสัตว์ประเสริฐเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราจะทำอะไรให้มันยิ่งใหญ่
ครับ
ภายใต้ความยิ่งใหญ่มันต้องอาศัยความสามัคคีมากๆขอบคุณครูโอมในฐานะครู
ใช่ครับ ครับผม
ที่รักในวิชาชีพของตัวเองยังไม่พอยังสร้าง passion ให้ตัวเองเป็นแล้วก็ยังสามารถมีความสุขในงานอดิเรกของตัวเองได้แล้วจนทำมาให้ตัวเองมาอยู่ตรงนี้ได้
ครับ ครับผม ครับผม
อ๋อมั่นใจเลยว่าครูแบบนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆของคุณครูนะคะขอบคุณมากๆที่มาวันนี้ค่ะ
ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับความฝันที่พาครูโอมมา Super Hundred วันนี้ครับเป็นความฝันเพื่อเด็กๆและชุมชนครับครูอยากมาขอเครื่องเสียงและอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนมิตรภาพที่สามสิบเอ็ดวัดทุ่งหวังจังหวัดตรังครับ
วันนี้พวกเราทั้งสามคนขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูโอมนะครับวันนี้เราสามคนให้
ครับ ผ่านครับ
ผ่านครับ
ครูครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความรักของครูที่มีต่อมดและความตั้งใจของครูที่ต้องการจะมอบความฝันให้กับเด็กๆและชุมชนให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมในครูโอมมากนะครับและ King Power ยินดีมากที่จะร่วมสนับสนุนความฝันของครูโอมครับขอมอบอุปกรณ์เหล่านี้ให้กับครูโอมครับหันไปมองด้านนั้นครับ เดินหน้าห้าเก้าครับครูครับ ทีมงานครับขอความฝันครูโอมจาก King Power ครับ
โอ
อื้ มงานครบชุดเลย
ชุดใหญ่เลย
ครูครับเอามือลงได้แล้วครับ แล้วก็หันมามองได้แล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
ครูครับนี่คือชุดอุปกรณ์เครื่องเสียงมีลำโพง
ครับผม
มีชุดมิกมีไมโครโฟนมีสายต่อนะครับและตรงนี้คือโต๊ะปิงปองเรามีไม้ปิงปองนะครับแล้วก็มีมีเน็ตนะครับมีลูกปิงปองนะครับทั้งหมดนี้นะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
มอบให้ครูโอมเพื่อนำไปให้กับชุมชนและก็เด็กๆนะครับรวม
ครับผม ครับผม
สี่หมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครูโอมมากนะครับที่มาให้ความรู้เรื่องมดกับเราให้พวกเราได้เข้าใจโลกของมดมากยิ่งขึ้นนี่คืออัจฉริยะเกินร้อยผู้หลงไหลในโลกของมดครับครูโอมจากจังหวัดตรังครับขอบคุณมากครับครูครับ
ครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครูครับเดี๋ยวส่งมอบให้นะครับครูครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เป็นไปได้ว่ามดเยอะนะ
เนาะ
เออว่ะคิดต่างไป
เมื่อกี้ตอนที่ครูโอมเขาเขามีภาพให้เราได้ชมอะว่ามดมีหน้าที่อะไรพี่คิดแบบแวบหนึ่งว่าแบบเอ้ยมันจะเทียบกันจริงๆอะใครมีความสุขกว่ากันระหว่างมดกับเรา
อืม
เหมือนเขาไม่มีกิเลสเนาะ
เขาทำของเขาตามหน้าที่
ว่าวันหนึ่งเขาก็ก็มีหน้าที่ของเขาชัดเจนนะ
อ่า
รังมดจำลองที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับได้รับการอุปการะจากร้านแอนเตอร์ครับรวมถึงภาพนิ่งนะครับต้องขอบคุณมากๆครับดรวีรวัฒน์ใจตรงครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
หลังจากวันอัดรายการ คุณครูโอมก็ได้นำความฝันที่ได้รับไปมอบให้กับโรงเรียนมิตรภาพที่ สามสิบเอ็ด วัดทุ่งหวังตามที่คุณครูตั้งใจเอาไว้ครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี คิงพาวเวอร์ ขอขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง
ค่ะ
YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
อ่า
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ